สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ก็พาพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆมาทำบุญฝังลูกนิมิตเด้อที่วัดสุขาวดีพี่น้องมาทำบุญร่วมกันอนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเนาะอืมบรรยากาศในงาน อ่าปิดทองฝังลูกนิมิตก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานในในโบสถ์ อืมพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ
โยมเข้ามาใกล้ๆหน่อย อาตมาเอื้อมไม่ถึง
นางพระอินทร์แพ้ทอง
บูชาได้ในลูกและหลาน และสมาทานโอโตโต มีโอกาสแล้วลูกหลาน
นางบุตรีแพ้ท้องแพ้ท้องเอา
เอามาถวายสังฆทานสักชุดหนึ่งลูก บาทสองบาทสี่สามห้าบาทหนูก็ บูชาได้ในสังฆทาน
อาเรียนเชิญคนใจบุญนะลูกนะ
ของวัดเวฬุ มา วันนี้มาทำบุญร่วมสร้างสังคมร่วมสร้าง
เพื่อสร้างบุญ หาอาคารโบสถ์
โบสถ์ สร้างบารมีด้วยกันนะลูกนะ
บุญร่มบุญเย็นสร้างจากที่ก็อยู่ตรงนี้แหละพ่อนะ
เราสร้าง บวช ลูกวันในชาติหน้า
เออมาลูกมา
มีศรัทธาร่วมกันร่วมมือช่วยกันนะลูก
พี่น้องคนใจบุญก็กำลังสร้างอยู่
หลวงพี่ก็มีจากพระพุทธพระเจ้าเป็นสังฆทานบูชาสังฆวาเป็นสังฆทาน
อยากไม่ฝากไว้เลยลูก เรามาเราก็ต้องมา เนาะเพราะเป็นบุญของเราก็เชิญเลยจ้า
ช่วยให้บุญกุศลกับปู่ย่าตายายของเราก็ศรัทธาเว
บุญของเพื่อนก็สร้างมาเพื่อตรงนี้แหละจ้า
เวเศรษฐี ทำบุญให้ลงจนให้ส่วนช่วยลูก
ที่ทำ ที่ทำ
ส่วนดวงส่วนชะตาให้กับนายบุญช่วยใจจำเพาะเกิดปีมะ ปีมะปีมะโรง
ที่ทำพิธี
ปีมะโรงทำไมจะกับปีมะโมง พุทธาปาทุเสนายวาจานังจิตดายานิพานาจามิตาจัตวาจโตวาจัตวา
เอาขึ้นต่อเลยจ้ะขึ้นต่อเลย
มาปนุตโตวาทิโตวาทุตโตวาปิสาโตวาพานุปโตวาปานุปโตวาจา
อ่า อ่ะขอประกาศนะโยมมีสัตว์เลี้ยงห้ามห้ามนำเข้าไปในโบสถ์ห้ามนำไปในโบสถ์ทำ
โตวาจัตวาโต วา จัตตาปโตวาจาทิโตวาตะเปโตวาจัตตายาจาติกาปรติปุระสาจา
ที่ทำสังฆกิจทำสังฆกรรมนะโยมนะ เออ
โตวา
ให้ฝากไว้ให้ฝากไว้
ปัจจวาโตวาตุราตุเมปัจเจก
เออ เป็นที่สังฆกรรมของสงฆ์นะเป็น อ่าเรียกว่าเขตศักดิ์สิทธิ์นะห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไป อ่า เออเอาถอดรองเท้าบริเวณนั้น ข้างนอกเลยนะเอามาถึงโยมก็ช่วยกันติดต่อเลยจ้ะเพราะว่า
สาธุพุทธสัมพิธีภควานะโมพุทธายะ
บุญ เราเนี่ยเราจะ เพิ่มข้อคูณขึ้นมาได้ก็ด้วย
ยาพุทเทพุทโธพุทธานะพุทโธติปิโสภควา
แรงศรัทธา เขาเรียกว่าแรงศรัทธาของเราว่าอันศรัทธา
โอ้ เพียงสาธุสร้างโบสถ์สักบาทหนึ่งได้ไหมเราไม่เนี่ย
ของเรา เมื่อมีได้ ย่อมลงไว้เป็นสำเร็จเสียกุศล
เอ อไว้สร้างโบสถ์
เป็นปัจจัยภายภาคหน้า
นะสร้างโบสถ์นะลูกเนอะ
ให้ตนหลุดพ้น ของหมู่ชนพ้นทุกข์หมู่ภัยผ่านอันศรัทธาความเชื่อเมื่อตั้งมั่น งามอนันต์มากมายหลายสถาน ย่อมสำเร็จรุ่งโรจน์ประโยชน์นาน ศรัทธาท่านศรัทธาเราเขาเหมือนกัน เมื่อมี ศรัทธาตั้งมั่นถึงท่านแล้ว เหนือปีบัวแก้วอันวิเศษเหตุใด
อาจารย์เจริญพร
ยกทั้ง
อาเจริญพรคุณโยมนะอาขอเรียนเชิญเจริญพร อาพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่านเนาะอาที่มาร่วมกองบุญกองกุศลในอาวาสวัดสุขาวดีแห่งนี้คุณโยมจ๋านะขอเรียนเชิญเจริญพรมาด้านนี้ด้วยนะคุณโยมนะ
ตัวไหนได้ต่อต่อได้ต่อต่อได้ต่อก็รู้
มากันแล้ว
วันพุธแค่นอนตลาดตัวไหนจึงมาแม่แค่นอนตลาดตัวไหนออกไปออกไป
อย่าได้เสียเวลาได้เสียโอกาส นะ มากันแล้วก็ทำกันให้ครบจบกันให้ทั่วคุณโยมจ๋าเอาสาธุ
ออกไป
เออตามไปกวดแล้วไปเทด้านหลังได้จ้ะ
เออนี่ก็เดินเสิร์ฟได้ทั้งวัน
พนมมือไว้
เออสาธุสาธุเนาะ
อาจิรังวัติยังกาจงปัจจวีกติเสนตติสมองกติกาโนเที่ยงเที่ยงเที่ยงลุกไปนู่น
จ้ะ อ้าว อายุวันโนสุขังพลังเด้ อจ้ะ สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเนาะมาจ้ะทางด้านนี้เลยคุณโยมจ๋า
ลุกไปนู่นเลย
อ่าหนูมานั่งรอตรงนี้ก่อนแล้วมารอแม่
นะมาร่วมกองบุญกองกุศล
เออนั่งรอนี่ก่อน
อ่ากับทางวัดของเราด้วยการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกระดานนี้เลยคุณโยม
ตาเดเตนิตาจากโตตาจากโตตาจากโรคตาจากภัย ตาจากจังหวัดจะเด็ดจลายให้กับนาง
นะเออมานั่งสนทนาพาทีกันก่อนก็ได้คุณโยมจ๋า
อำนวย ปราบต้อง
นะมาด้านนี้เลยถ้าหรืออยากจะ
มาจีโรมันพระหัสบดีตุลาตุเมกเตสังโฆรโมติสโมตาสโมเนยะนะต่อมาต่อนะต่อมาขอน
อ่าสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงสะเดาะเคราะห์ดอนลงคุณโยมจ๋าเออเขียนชื่อเขียนนามสกุลอ่าบูชา
นะขอนโอรสปีมารงท่านนอสลาทุนาย
อ่า
วันพฤหัสบดีท่านนอสลาทุนายออกไปออกไป
ผ้าขาวดอกบัวคุณโยมเนาะบูชาผ้าขาวดอกบัวเออโยมแม่มาอีกแล้ว
ออกไป อนิจจวาจสังขาราปาตวายธรรมิโนปจิตวานิรุสันติเตสังอุปสมสุโขลุกขึ้น
มีแล้วเอามาไว้เผื่อก็ได้เดี๋ยว หลวงพี่ผมไปไหนไม่รู้เมื่อกี้นี่
พนมมือ อาจิราวัติยังกาโยปัตวิกติเสตติทุโต
โอ้ครับจะหายไปไหนเอาวางไว้เผื่อก็ได้อาจารย์โยมแม่เอาสาธุ
เวทวิญญาณโนนิรัตถานุตุยการเที่ยงเที่ยงลุกมาด้านหลังนี้
อ้าวสุขภาพแข็งแรงเด้ อเอาจ้ะ จ้ะเสิร์ฟทุกวันเดินทุกวันขยัน
ตาเตนิตาจตุตาจตุตาจตุ
เอ อเอาสาธุขอให้ได้ขอให้โดนนะถ้าได้จะโดนแล้วฉันอยู่วัดเบิร์ดก็ตามไปถวายสักสองร้อย
เราก็จะเด็กจาราให้กับนาง กับนางอิงออน
อ่า
จากอายุเยนายจรันเจนายานิปานาจามิตุนาตุเมปันเตสังโฆนโมติสโมจาสโมจายะนะขอพระตอน
จะขอสองร้อยก็ได้ที่หนึ่งอ่ะเออ อาสาธุจ้ะเนาะเออขอให้ได้ขอให้โดน อ่ะ
นะต่อพระตอนนะต่อพระรุษปีกุลชานอจราทุไหนออกไปออกไป
มาทางนี้ก่อนคุณโยมจ๋า เนาะมาทางนี้ก่อน นะมาร่วมกองบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกระดานนี้เลย
ออกไป จาวตาสังขาราปาตาวเยธรรมิโนปจิตวานิรุตติเตสังโอปะตะโมสุโขเอาลุกนั่งเลยจ้า
นะเออ นะมาทางนี้เลยจ้ะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เราสรรพสัตว์คุณโยมจ๋า
อาจิราวัติยังกาโยปัน พุทโธเปโตนิโมโตนิราโตอริยาเที่ยง
เราเบียดเบียนสัตว์เล็กใหญ่สัตว์น้อย
ลุกมาลุก
รู้รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างคุณโยม
ครับคลิปนี้ขอจบที่ก่อนเด้อขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามากด love กดไลค์ให้ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องมีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครขอขอบคุณมากคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย love love
เบียดเบียนไปคุณโยมจ๋านะขอเรียนเชิญเจริญพรมาด้านนี้เลยจ้ะเนาะมาเรียนเชิญเจริญพรมาด้านนี้เลยจ้ะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาหรืออยากจะบูชา ท้าวเวสสุวรรณ